ดูน่ากินจังเลย
สุดยอด
แฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า ว้าว โอ้ฉันหิวจังเลย
ฉันก็หิวด้วย
หิวข้าว หิวข้าว สุดยอด มันโผล่ขึ้นมาจากโทรศัพท์ พิซซ่า โอ้ ชีสและเนื้อบางส่วน สุดยอด
เปิด
โอ้ร้อน โอ้ร้อน ชีสกำลังละลาย คราวนี้เป็นไก่แบบไหนกันนะ
น้ำจิ้ม
มันกรอบมากๆ ดี
อีกอันหนึ่ง
สีแดง สีแดง
ว้าว ดูน่ากินจังเลย อร่อยนะแต่เผ็ดจัง
เอาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
ไข่
ไข่ยางมะตูมเอง
โอ้ สุกกำลังดี ดูน่ากินจัง ในคำเดียว อร่อยมากๆเลย ต่อไป
ครั้งนี้เป็น
ฮอทดอก ดูน่ากินจัง
ว้าว
ฮอทดอก
ขอฉันก่อน
อ่า
ปากเธอใหญ่จริงๆ
ขนมปังนุ่มมากจริงๆ อาหารมิ้น
โอริโอ
ในคำเดียว ไข่ไดโนเสาร์ ไข่ราชาไดโนเสาร์สองสาม เริ่มเลย
โอ้เยลลี่นี่นา ว้าว
สองสาม มะการอง
อร่อยจัง
ในคำเดียว ป๊อกกี้ป๊อกกี้
อัลมอนด์อัลมอนด์ อัลมอนด์
ย้ายมาตรงนี้ เริ่มได้
ยากจังเลย
โอ้ยแตกหมดแล้ว
ลองทอด แยมมิ้น
อืม อร่อยจัง เยลลี่นี่นา เมนทอส ฉันจะระเบิดมันแล้ว
เริ่มเลย โค้กอยู่ไหน <laughs> มิ้น
ขนมช็อกโกแลต
ก็น่ากินดีนี่
แต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะ
เอ็ม แอนด์ เอ็ม
มิ้น ทาดา มันกรุบกรอบมากๆเลย อีกชิ้นหนึ่ง
คิทแคท
เวเฟอร์ โอ้ อร่อยจัง บ๊ายบาย